สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ นี่คือ The Principle ผมอาจารย์โอ่ง อนันต์ วชิราวุฒิชัย Tangram Strategic Consultant นะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง Back to Basic นะครับ ก็ฟังดูแล้วคงจะแปลกใจว่า ยุคดิจิตอลที่เราทำ ธุรกิจกันบน ออนไลน์กันใช่ไหมครับ ขายของโฆษณา แนะนำสินค้าอะไรทุกอย่างเราทำบนออนไลน์หมดแล้ว มันจะต้องไปเรียกว่ามี basic กันด้วยหรอนะครับ แต่ผมเชื่อว่าทุกอย่าง ก็คงจะขาด basic ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา คุยกันนะครับ ก็สืบเนื่องจากผมเนี่ยก็เป็นที่ปรึกษา ในบทบาทหนึ่งเรียกว่า Part Time GM ซึ่งจะต้องลงไปช่วยแก้ปัญหากับองค์กรธุรกิจนะครับ ก็ไปองค์กรเนี้ยนะครับ เขาก็ ไปสำรวจเชิงลึกแล้วเนี่ยเขาบอกเขามีปัญหาเรื่องยอดขายใช่ไหมครับ แต่สินค้าก็เป็นที่ต้องการของตลาด แต่มีปัญหาเรื่องยอดขาย ผมบอกแล้วว่าธุรกิจเนี่ย ธุรกิจที่จะเติบโตได้หนึ่งต้องมีการตลาดและ การวางแผนทางการเงินที่ดี ทั้งสองอย่างนี้ดี ธุรกิจโตแน่นอน ถูกไหมครับ แต่คราวนี้บริษัทนี้ กลับ มีปัญหาเรื่องการขาย เพราะอะไรครับ เพราะว่าการขายมันเป็นส่วนหนึ่งของการตลาด การตลาดมันจะมีเรื่องของ distribution pricing เรื่องของ positioning อะไรแล้วแต่ แต่เนื่องจากว่า บริษัทนี้เขาอยู่ในเรื่องของเคมีเกษตร เพราะฉะนั้น มันไม่ใช่เป็น consumer product แหละ มันเป็น special product ประเภทหนึ่ง ซึ่ง ต้องพึ่งการขาย การขายคือการอะไรครับ การตอบสนองแบบ one on one หรือ one per group ซึ่งจะต้องเน้นเรื่อง ความสามารถของเซลแมน นะครับเนี่ยแหละครับ คือปัญหาที่ผมเจอ เฮ้ย เขามีปัญหาเรื่องการขาย มันก็แปลกนะ คนที่เป็นเซลแมนก็ต้องขายได้สิ โอเค เดี๋ยวก่อนจะไปถึงวิธีแก้นะครับ ผมจะย้อนมาว่าผมเนี่ย มีประสบการณ์เรื่องไปเป็น ผู้ช่วยเขาเรียกอาจารย์ผู้ช่วย ในคอร์ส เรื่องของ Selling Skill นะครับ ก็มีรุ่นพี่ท่านชวนผมไปเป็นอาจารย์ผู้ช่วย ผมก็ต้องไป take course ถึง 3 วัน 3 วันเนี่ยนะครับ แต่ 3 รอบนะครับ เพื่อที่จะเข้าใจกระบวนการมัน นะครับ ซึ่งหมายความว่าผมจะต้อง จำขั้นตอนทั้งหมดให้ได้ ก่อนที่จะไปเป็นอาจารย์จริง แต่วันนี้ยังได้เป็นแค่อาจารย์ผู้ช่วยก่อนเลยนะครับ มันต้องใช้เวลานะครับ ก็โอเค มาถึงคอร์สนี้ผมก็ได้ไป คุยกับพี่ซึ่งเป็น leader ของโปรแกรมการสอนนี้นะครับ ก็เป็นหัวหน้าทีมแหละนะครับ พี่ท่านนี้ก็เลยถ่ายทอดให้ผมฟังว่า ท่านเนี่ยมาจากสาย ทางด้านเป็นเขาเรียก เขาจะเรียกอะไรเจ้าหน้าที่ ผู้ ทางด้านการเกษตรนะนักวิชาการการเกษตรเพราะจบทางสายการเกษตรทีนี้ท่านอยากจะมาเป็นเซลแมนท่านก็เลยผันตัวมา สมัครเป็นเซลล์เพื่อจะ แน่นอนครับ อาชีพเซลล์ก็อาจจะทำเงินได้ดีกว่า <laughs> นักวิชาการก็ได้ใช่ไหมครับท่านก็ผันตัวมา ประจวบเหมาะ ผันตัวมาอยู่ในบริษัทที่เป็นยักษ์ใหญ่เคมีเกษตรระดับโลกเลยนะครับท่านก็มาเป็น ทีมเซลล์อยู่ในบริษัทนั้นนะครับ ประจวบเหมาะว่าบริษัทเคมียักษ์ใหญ่ระดับโลกเนี่ยเขามีสาขาไปทั่วโลกเลยนะครับ และ เขามีสินค้าซึ่งครองตลาดอยู่ทั่วโลกด้วย แต่สินค้าตัวนี้จะหมด patent เขาเรียกว่าลิขสิทธิ์ทางปัญญาเนี่ย จะหมดภายใน10 ปีนะครับซึ่งหมายความว่า ถ้าหลังจากนั้นจะมีคู่แข่งที่มีสินค้าเหมือนกันทำได้เทียนแบบหรืออาจจะ ไม่มีการคุ้มครองแล้ว มันก็จะง่ายที่จะเข้าตลาดแทรกแซงตลาด มากส่วนแบ่งการตลาดก็จะต้องถูกหั่นไปเรื่อยๆถูกไหมครับ คราวนี้บริษัทก็เลยเริ่มคิดแล้วว่า เขาจะทำยังไงเพื่อจะให้ เขายังคงแข็งแกร่งอยู่ในตลาดได้เหมือนเดิมเมื่อ เพเทนต์มันหมดลง โจทย์มันยากใช่ไหมครับ ในเมื่อ Product มันมีคู่แข่งซึ่งมีคุณสมบัติไม่แตกต่างกัน ใช่ไหมครับ แน่นอนมันต้องเสีย Market Share แน่ๆนี่คือโจทย์ใหญ่ซึ่งเขาจะต้องตีให้แตก และเชื่อไหมครับ หลังจากการ เขาจะเรียกว่าการวางแผนระยะยาว เพื่อจะ ทำให้ธุรกิจของบริษัท หรือตัวบริษัทเองยังคงอยู่ให้รอด นะครับ จะเรียกว่าแข็งแกร่งขึ้นไหม ก็ไม่แน่ใจแต่ต้องอยู่ให้รอด ต้องแข็งแกร่งง่ายเหมือนเดิมก็แล้วแต่นะครับ ผลสรุปก็คือว่า เขาบอกว่า เขาต้องมุ่งมาที่งานขาย อย่างที่ผมบอกการขายมันเป็นส่วนหนึ่งการตลาดนะครับ เพราะว่าการตลาดคือเป็นผู้กำหนดแผนการทั้งหมด การขายก็เป็นคนที่จะต้องเดินตามเกมของฝ่ายการตลาด แต่บริษัท ยักษ์ใหญ่ ต่างชาติรายนี้กลับมุ่งไปที่ การขาย เห็นไหมครับ เขาคิดอะไรครับ เขากลับมาที่ basic ที่จะทำให้เขายังแข็งแกร่งในตลาดได้คือการขาย การขายจะทำให้ยอดขายเขาดำรงอยู่หรือเพิ่มขึ้น นี่คือแนวคิดที่เขาสรุปออกมา และเขาก็เลยได้ว่าจ้าง ให้มหาวิทยาลัยนะครับ ไปออกแบบ คอร์สการอบรม ซึ่งเขาเรียกว่า selling skill นะครับ ชื่อมันอาจจะยาวกว่านั้นนะครับ selling skill ไอ้คอร์สเนี้ยก็จะ มีใช้เวลาถึง 3 วันนะก็คือสิ่งที่ผมได้ไปอบรมมันนี่แหละ ถ้ารวมของฝรั่งด้วยก็จะเป็น 4 วัน เพราะวันที่ 4 ก็จะเป็นการ ปาร์ตี้แจก certificate ช่วงเช้า แล้วบ่ายก็เดินทางกลับกัน นี่คือหลักการของเขานะครับ แต่เมืองไทยเราประหยัดใน 3 วันพอ เขามาสอนอะไรกันครับ เขาสอนแบบ basic พื้นฐานเลยนะครับ เราจะนึกไม่ถึงเลยแต่คุณอาจจะเคยได้ดู หนังเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เขาบอกว่าเดี๋ยวคุณขายปากกาแท่งนี้ให้ผมดูหน่อยสิ นั่นแหละครับ สิ่งที่เขาสอนกัน เขาลงลึก <coughs> ลงลึกไปถึง basic ของการขายเลย นะครับ และแน่นอนมันจะเป็น step step ขึ้นไป ใน 3 วันนั้น สุดท้ายคุณจะได้วิธีการกระบวนการขั้นตอนการขาย เป็นกรอบความคิดแนวคิดที่มีประสิทธิภาพ มันจะทำให้ กลายเป็นนักขายที่มีประสิทธิภาพขึ้นมานะครับ โอเค เมื่อหลักสูตรนี้มันถูกเซตออกมาเรียบร้อย ก็ถูกกระจายไปให้ บริษัทสาขาทั่วโลกไปทดลองใช้นะครับ แน่นอนมันมาที่เมืองไทยด้วย บริษัทนี้ที่เมืองไทยก็ ให้แผนกขายเนี่ยไปอบรม หลังจากอบรมเสร็จก็ส่งเซลแมนทั้งหมดลงตลาดไปทดลองเก็บข้อมูลครึ่งปีนะครับ ผลปรากฏเป็นไงครับ ยอดขายของบริษัทเพิ่มขึ้น นั่นหมายความว่าอะไรไหมครับ หลักสูตรการอบรมนี้ มีประสิทธิภาพและใช้งานได้ จริง ทำให้ยอดขายของบริษัทเพิ่มใช่ไหมครับเพราะตัวแปรมันอยู่ที่หลักสูตรนี้ คราวนี้ มีประเด็นเพิ่มใหม่อัน พี่คนเนี้ย ไม่มี background ในการเป็นเซลแมนมาก่อนกลับไปเป็น top sales ของ บริษัทนั้น ทั้งที่เขามีเซลล์เก่าแล้วที่มีประสบการณ์อาจจะเป็นเซลล์ที่มีประสบการณ์ 4-5 ปีลากเลือดแล้วก็แล้วแต่ กับ ยอดขายสู้ของคนใหม่ที่ไม่มีประสบการณ์มาก่อน มันแปลกไหมครับ อันนี้ถ้าผมจะวิเคราะห์ก็คือว่า คนเก่านะครับเชื่อมั่นถือมั่น ในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่และไม่ยอมเปิดรับของใหม่ๆหรืออาจจะเปิดบ้างก็รับไปเป็นพิธีแต่สุดท้ายก็ไม่อินกับมันแล้วก็ไม่ยอมที่จะเรียนรู้อย่างเปิดใจ ผลก็คือเขาก็ได้ผลลัพธ์ที่น้อยกว่า ถูกไหมครับ สู้คนที่เปิดรับ 100% เพราะเราเขาเริ่มจากศูนย์นะมีอะไรเขาก็รับหมด เขาก็เรียนรู้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนและเป็นระบบสุดท้ายก็กลายเป็น top sales ของ บริษัทไปนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือ back to basic นั้นแสดงว่าการขายที่ มีประสิทธิภาพก็ต้องมาจากวิธีการที่มีประสิทธิภาพและถูกต้อง ก็อย่างที่บอกครับเขาไปจ้างมหาวิทยาลัยดีไซน์ออกมา ออกแบบมาเป็นขั้นเป็นตอนเป็น step เลยเห็นไหมมันก็เลยทำให้กระบวนการ คือผู้ที่เข้าคอร์สอบรมนั้นสามารถมีประสิทธิภาพสูงขึ้นยอดขายก็เลยเพิ่มขึ้น นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่ผมจะมาสรุปว่า ผมแก้ปัญหาให้กับองค์กรนั้นยังไง ผมก็ดูแล้วว่าถ้าสินค้าเป็นที่ต้องการแต่ยอดขายไม่เพิ่ม และสินค้านี้มันไม่สามารถพึ่งการตลาดในรูปแบบอื่นได้เพราะว่าเป็นสินค้าพิเศษในเรื่องของ การ ทางด้านเคมีเกษตรซึ่งมันไม่ใช่เป็น consumer product โฆษณาไปชาวบ้านเขาก็ไม่ซื้อกันถูกไหม มันก็เป็นคนที่อยู่ในวงการเกษตรเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็ต้องพึ่งการขายโดยเซลแมนผมก็ส่ง ฝ่ายขายไปเรียนเรื่องของ การอบรมเรื่องของการขาย แบบอย่างถูกต้องนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้แล้วก็เลยเอาไปใช้ในการเป็น แก้ปัญหาองค์กรที่ผมไปทำงานให้เขา นะครับคราวนี้ ผมก็เลยจะสรุปสำหรับ ท่านที่เป็นผู้จัดการฝ่ายขาย ก็แน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าคุณรับพนักงานมาเก่าใหม่ปนกัน ต่างคนต่าง เป็นเซลล์มาก็มีประสบการณ์ต่างกันในแต่ละที่ใช่ไหมครับ ผมก็ให้จินตนาการดู ถ้าเกิดว่า ลูกค้าเนี่ยคุยกับเซลล์3คน วิธีการไม่เหมือนกันเลย มันก็คงจะไม่ได้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น ผมก็ อยากให้ถ้าเกิดว่า ผู้จัดการฝ่ายขายก็คงจะต้องเป็นผู้ที่ต้องเซตระบบ นะครับ ขั้นตอนปฏิบัติการของการขาย ที่มีประสิทธิภาพให้กับเซลล์พวกนั้น เอาไปใช้งานนะครับ มันจะทำให้การขายขององค์กรหรือแผนกคุณเนี่ย มันจะเพิ่มได้ดีกว่าว่าปล่อยทุกคนบรรเลงตามฝีมือตัวเอง อย่างนี้นะครับ มันจะเป็นวิธีที่ดีกว่านะครับ ก็คือการ เพราะฉะนั้น back to basic คือสิ่งที่ เราจะต้องคิดถึงนะครับ โอเค มันไม่ได้หมายถึงเรื่องการขายอย่างเดียว มันหมายถึง back to basic หมายว่ากลับมาที่งานพื้นฐาน ที่ถูกต้องอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ถ้าผมจะรวมเรียกมันก็คือคำว่าระบบการทำงาน ใช่ไหมครับเนี่ย เดี๋ยวตอนหน้าจะมาคุยเรื่องระบบการทำงาน ผมจะเรียกตอนนี้ว่า System นะครับ ระบบ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอในตอนหน้านะครับ วันนี้ลาแค่นี้ครับ สวัสดีครับ